สวัสดีครับวันนี้น้ำโมจะพาไปปล้นบ้านกันนะครับ อย่างแรกให้เรา เป็นอันดับตักเป็ด มาทุกคน เราไปปล้นบ้านหลังไหนดีขอบ้านหลังดูนะครับ เดี๋ยวเราไปเสกรถกันนะทุกคน โอเคครับ โอเคได้รถแล้วไปครับ เราต้องเป็นสีดำด้วยถ้างั้นมันจะไม่เนียน นี่ครับแบบนี้ นี่แบบนี้เลย โอเคครับไป ครับเราเข้าไปกันเลยนะ บ้านหลังไหนดีครับ เอาบ้านหลังนี้ก่อนนะเนี่ยบ้านสีเขียวๆนี่ เขาปิดพอดี ไม่ได้ไม่ได้ลบบ้านนี่ลบ แล้วเราก็จะมาเนียนอยู่ในพุ่มไม้ตรงนี้นะ โอเค เราต้องเตรียมไม่เอาอันนี้ เอาก็ได้ เอาอันนี้ครับ แล้วก็เราก็จะเอา อันนี้ทุกคน มันต้องเนียนอ่ะมัน ไม่ใช่มันต้องแบบนี้นั่นแหละ ไม่ใช่ไป เยี่ยมมาก คน ไปเราต้องออก โอเคครับได้แล้วเงิน อุ้ยมีคนอยู่ นี่เขาเป็นตำรวจอ่ะ ที่ไหนก็ไม่รู้ นี่ครับ มาโอเคเราได้แล้ว เราก็จะมา ตรงนี้นะครับ ต่อนะครับ เดี๋ยว เฮ้ย บ้านหรือใครเหรอ ใช่ไม่ใช่เจ้าของบ้านนะ อย่านะอย่า เย่ได้เร็ว ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ ไม่ให้เข้า ไม่เข้าไม่ให้เข้า คน ระเบิด เอาเร็ว อะไรมาบังเนี่ยตู้เซฟ เฮ้ยยังไง เข้าไปเลย โอ้ทุกคนไม่สำเร็จอ่ะ เอ๊ะ ไปไม่ได้อ่ะ โหเขา โหคือเขาฉลาดอ่ะ ไม่เอาก็ได้ โอเค ไม่เอา ไม่ให้ยังไม่ให้เข้า โอ้โหใครเห็นตัวผมเนี่ยคอมเมนต์มาว้ายว้าย อุ้ยพังตัวพังตัวทุกคนพังตัว นี่ครับเก็บนอนนอนนอน ใครเห็นตัวบ้างครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยอะ ใครไม่คอมเมนต์ไม่เป็นไรครับกดไลค์ด้วยก็ได้ ตรงนี้เหรอเฮ้ยมันอยู่ไหนอะไม่เคยปล้นบ้านนี้อะ นี่ไงเซฟ เอาเงิน ต้องออกจากบ้านหลังนี้ให้ได้อะ เอาไป นี่ไงบ้าน เฮโฮโฮโลฮัลโหลไปแล้ว นี่เรามาปล้นบ้านหลังนี้กัน หลับถูกปิดแล้วก็รู้แล้วอ่ะ หลับถูกปิดแล้ว เก็บคน ได้แล้วได้แล้วมันเข้าได้แล้ว อ้าวเข้าไม่ได้ทุกคน เอ๊ะแผนนี้ใช้ไม่ได้ป่ะ ไป ได้แล้ว อันนี้ใครที่อยากปล้นบ้านแต่ยังไม่รู้วิธีนะ สามารถใช้วิธีเอาอันนี้ครับเอาที่นอนเนี่ย สามารถเอาไปเข้าประตูนะครับได้นะ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากปล้นบ้าน ไปกันเถอะ โอ้ยอย่า เราต้อง เราคานออกไปเลยก็ได้ บ้านหลังนี้สำเร็จแต่บ้านหลังนู้นอ่ะไม่สำเร็จนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ยบ้านซูเปอร์ฮีโร่อ่ะ อันนี้ใครที่ยังไม่รู้นะว่าบ้านซูเปอร์ฮีโร่ครับตู้เซฟอยู่ไหนวันนี้ผมจะพาเข้าไปดู อย่างแรก เราไม่ต้องทำอะไร ก็แค่ลงไปอ่ะ ขึ้นไป แล้วเราก็กระโดดนะครับซึ่ง ให้เราเนี่ยครับกดปุ่ม นี่ครับ เอานี่ครับ มันไม่ได้อ่ะ งั้นเราก็ใช้วิธีลับไปเลย เอาวิธีลับใช้ไปเลย นะทุกคน ปะ เนี่ยมันก็จะเด้งออกตลอดอะ รีสตาร์ทของใหม่ครับ แล้วก็มีแล้ว ตรงนี้ก่อน บ้านหลังเนี้ย คือไม่รู้นะว่าเขาอะจะทำได้ปะ เรามันต้องมีระเบิดโอเคยังไม่ได้เอาระเบิด ตึ้ง เดี๋ยวได้แล้วเงิน เฮ้ยพังเราควรพังตัวออกไปดีไหม พังตัว ตรงนี้เฮ้ยนี่พังตัว มันไม่ได้อ่ะบ้านหลังนี้มันไม่มีอ่ะ เอาแล้วมันก็ตอนกลางวันด้วยสิคนก็มองเห็นกันหมดอ่ะ โอ้ยเนาะ บ้านหลังนั้นก็ไม่สำเร็จ มันก็อาจจะมี โอเคเราต้องไป ปล้นธนาคารกัน โอ้โหเนียนเกินไอเนี่ยก็เนียนเกิน ใครดูช่องมิแท้จะรู้นะว่ามันเนียนมาก นี่ไงมีคนสร้างบ้านเสร็จ อาเสร็จโจรนะครับน้อง อาเสร็จโจรนะ เสร็จโจร ไปครับทุกคนไปเลยเข้าไป นี่ไงเห็นไหม โอ้แล้วบ้านนี้คือไม่แทบไม่มีสีดำให้ผม เนี่ยให้ผมหลบเลยครับ อุ้ยเจ้าของบ้านเข้ามานี่ไงหลบ มาทุกคน นี่ไงง่ายเกิน เก็บอ่ะ แบบนี้เห็นไหมคน แอบ เรายังไม่ไปตรงนั้นนะครับเราต้องอยู่ตรงกัน เผื่อเจ้าของบ้านมา แล้วว่าเราทำไม่ได้อะเราต้อง เปลี่ยนอวตารให้เป็นแบบผู้หญิง ไม่ได้ เกือบไปแล้ว นี่ ครับเราก็จะหลบอยู่แบบนี้ก่อนนะเผื่อว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาอ่ะจะมานะ โอเคทุกคนว้ายว้ายเฮ้ยเฮ้ยเจ้าของบ้านมาแล้วนี่ไงหลบหลบหลบ โอ้โหโดนเบน ได้ต่อไปอะ ได้ครับ ต่อไปเราจะไปปล้นที่อื่นต่อแล้ว เราจะไม่ปล้นบ้านหลังนั้นเด็ดขาดอะ โอ้บ้านหลังนั้นโอ้โหเราปล้นไม่สำเร็จอะ เอ๊ะเราควรเอาคืนดี บ้านหลังนี้ ต้องแก้แค้นซะหน่อย ทุกคน นี่เป็นยังไงเนียนเกิน อันนี้เดี๋ยวเราจะแบบเนี้ยมันไม่เนียนไงทุกคนเราต้องแปลงร่างแบบเป็นแบบตัวแบบ เพราะว่าเป็น ตัวปกติก่อนนะครับ คน เราแอบไปดูได้ เราว่าเราไม่เอาทรงผมนี้หรอก เราควร เอาทรงผมแบบยุ่งเหยิงอย่างนี้เลย แล้วหน้าตาเราควรไม่เอาแบบนี้เราต้องเอาแบบนี้ดิ เราก็เอาเสื้อขาด นะทุกครับทุกคน นี้ไม่อันนั้น แล้วเราก็บอกว่า help me โอเคครับเราต้อง แอบเข้าบ้านไป นี่เคาะประตูเคาะประตู อันนี้ครับทุกคน เย้ คืออะไรอ่ะ เขาบอกว่าใช่ Yes. What? Thank you เด้อ เอ้า ทำไมอ่ะเขาแบนเราอ่ะ ไป โอเคครับ เราจะต้อง อุ้ยเราเป็นคนดีบ้าง ไป ไม่เป็นคนดีหรอกงูเร็ว โอ้ไม่มีบ้านไหนให้ปล้นแล้วว่ะ เสียใจอ่ะ เสียใจมากเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย